ระบบ Max Hybrid ไม่ได้เลือกทำเพราะมันง่าย แต่เลือกทำเพราะมันได้เยอะ <laughs> เอาง่ายๆ ตรงๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าอยากจะทำง่ายๆ แล้วได้น้อยเชิญที่อื่น ถ้าอยากจะใช้ความสามารถมากหน่อย แต่ได้เงินคุ้มค่าเกินความสามารถมาที่นี่ครับ Max Hybrid ยินดีมอบให้ ทางเข้าของ Max Hybrid นะครับ เข้าง่ายมากครับ เริ่มต้นฮะ เริ่มต้นการเป็นนักธุรกิจสมาชิกผู้บริโภค เราเรียกกันว่า Member นะครับ เริ่มต้นการเป็น Member ตอนนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูสินค้า 1 ชนิดก่อนละกันนะ ก็คือถั่งเช่าครับ เป็นสารสกัดจากถั่งเช่านะครับ สกัดแบบออร์แกนิกเลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะ เราเริ่มต้นได้ในราคาเพียง 599 บาทครับ ได้ไป 2 กล่องครับ ถั่งเช่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ ผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึง นี่คือสรรพคุณของเขาว่า 599 บาทเนี่ย ช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับ เอาเป็นคุณประโยชน์เลยแล้วกัน คือนี่ให้ดูข้างบนก่อน มีส่วนประกอบสำคัญเป็นสารสกัดจากถั่งเช่านะฮะ มีวิตามินพรีมิกนะครับ มีวิตามินซี มีซิงค์สังกะสีตัวนี้เด็ดมากขอบอกนะฮะ ที่ใส่ลงไปในถั่งเช่าของอินดีม ตรา IDM ก็คือตราอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลนั่นเองนะครับ เป็นตราสินค้าของเราเลยนะฮะ สารสกัดถั่งเช่ามี 4 ตัวนี้ผมโฟกัสที่ตัวซิงค์เนี่ยแทบจะเป็นหลักเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรรพคุณในการบำรุงไตเสริมสมรรถภาพ <laughs> วิตามินต่างๆมากมายครับ ตรงนี้ไปหาศึกษากันเอาเองนะ ผมไปเร็วๆนะฮะ และให้ดูตรงนี้เลยครับ ใน 1 เม็ดแคปซูลเนี่ย บรรจุถึง 600 มิลลิกรัมนะครับ รับประทานครั้งละ 1 เม็ดแคปซูลเท่านั้น คุณประโยชน์ก็คือ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย โควิดใช่ไหมเป็นหวัดง่ายใช่ไหมเป็นหวัดแล้วไม่ค่อยหายใช่ไหมเอาอันเนี้ยไปกิน เพิ่มพละกำลังครับ ช่วยบำรุงประสาทและช่วยให้เจริญอาหาร เป็นยาหมูตุ้ยดีๆนี่เองนะฮะสำหรับใครที่เป็นโรคเบื่ออาหารนะครับ และข้อสุดท้ายครับ เหมาะกับพี่สมเกียรติมากๆเลยนะฮะ <laughs> เอ๊ะทำไมพี่สมเกียรติจะต้องมาเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้ด้วย กระตุ้นสมรรถภาพทางเพศนะฮะ <laughs> ผลลัพธ์หลังจากการใช้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลียนอนหลับสนิทขึ้นนะครับ <laughs> พี่สมเกียรติบอกมาแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ยนี่แค่ตัวแรกเท่านั้น ครับ ถั่งเช่าเป็นแค่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเท่านั้นครับ 599 บาทในอนาคตท่านจะเลือกสินค้าได้หลากหลายมากมายเลย แต่นี่คือตอนที่เราเปิดตัวขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์ครับฮะ ไม่ชอบเลยสั่งไปแค่10 ชุดเท่านั้น <laughs> พี่สุเทพบอกว่าเหมาะกับพี่สมเกียรติจริงๆโอเคนี่คือผลิตภัณฑ์ที่บอกเอาไว้นะครับ599 บาทครับและได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอินดีมทันที โอเค ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอินดีมทันที คราวนี้ หลังจากเราเข้าร่วมครับเราจะสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ทั้งหมดเลย ซึ่งสินค้าในราคาสมาชิกเนี่ยจะถูกกว่าข้างกล่องประมาณ 30-40% 30-40% นะครับ ข้างกล่องนะ นั่นแสดงว่าท่านซื้อของได้ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้ว และก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้ทันที จากเงินแค่599 บาทและการลงมือทำงานด้วยความเข้าใจโอเคคราวนี้มาดูกันต่อครับ เราสามารถที่จะค่อยๆช้อปปิ้งสินค้าของอินดีม เพื่อที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองได้ฮะเราสามารถขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยการสะสมคะแนนจากการบริโภคครับ ทุกสินค้าทุกชิ้นครับหลังจากที่ท่านเนี่ย เข้ามาร่วมเป็น member แล้วหลังจากผ่าน599 บาทมาแล้วเนี่ยทุกชิ้นที่ท่านซื้อไปบริโภคหรือไปจำหน่ายต่อก็ตามจะมีค่าคะแนนครับซึ่งค่าคะแนนตรงนี้มันจะถูกเริ่มสะสมให้ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ท่านสะสมครบ150คะแนน สนใจเนื้อหากันมั่งนะฮะอย่าเพิ่งไปแบบสมรรถภาพอย่างเดียวครับ ตั้งแต่150คะแนนครับ ท่านจะเปลี่ยนตำแหน่งจาก member ธรรมดากลายเป็นตำแหน่ง diamond ครับประมาณกี่บาทครับ150 PV 150 PV ก็ประมาณ 1,500 บาทครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทุกท่านเริ่มมีการช้อปปิ้งไปเรื่อยๆถั่งเช่าหมดเหรอซื้อถั่งเช่าเข้ามาอีกได้กี่ PV สะสมไว้ครับนะฮะซื้อเข้ามาอีกได้กี่ PV สะสมไว้ครับซื้อมาคนข้างบ้านอยากได้ขายให้เขาไปเอา PV เป็นของเราสะสมไปครับเมื่อไหร่ก็ตามฮะที่ครบ150 PV เมื่อนั้นตัวท่านเปลี่ยนตำแหน่งกลายเป็น diamond โอเคง่ายๆอย่างนี้เลยเปลี่ยนตำแหน่งกันง่ายๆแบบนี้เลยและก็สะสมไปเรื่อยๆครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง 15,000 PV หรือซื้อไปครับจนกว่าจะถึง 150,000 โหยคุณยศ 150,000 เลยเหรอ อย่างนี้ใครจะซื้อไหวอ่ะย้อนกลับมานิดนึง พี่ๆน้องๆครับผมจะบอกความจริงให้ฟังนะครับเรื่องหนึ่งสำคัญมาก มีคนซื้อไหวครับ <laughs> และหลายๆคนนะฮะที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเราตอนนี้ก็เริ่มต้นด้วยเงินหลักแสนหลายๆคนด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นว่าทางเข้าของอินดีมเนี่ยกว้างมาก ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นด้วย599ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นด้วย 1,500 ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นด้วย 20,000 10,000 15,000 50,000 หรือ 150,000 ดูนะครับจาก ฝั่งด้านนี้นะครับจากฝั่งด้านนี้ที่ทุกท่านมองเห็นอยู่นะฮะ ตั้งแต่ 599 บาทครับ ค่อยๆสะสมขึ้นไปครับ จนถึง 150,000 บาท หรือท่านจะสะดวกใจ เข้ามาเป็น 3,000 บาทเลยได้ไหม อินดีมห้ามไหม อย่านะ ต้องจ่าย 599 ก่อน ไม่ครับ ถ้าท่านสะดวกใจไป 1,500 เลย ไป 1,500 เลยครับ ไม่ต้องจ่าย 599 ก่อนครับ ถ้าท่านสะดวกใจไป 3,000 ไป 3,000 เลยครับ ไม่ต้องจ่าย 599 ก่อน ท่านสะดวกใจไป 150,000 ไป 150,000 เลยครับ เอาเท่าที่ท่านต้องการ เอาเท่าที่ท่านไหว ท่านอยากจะเป็น founder อยากจะเป็น super founder ได้หมด แล้วแต่เธอ แล้วแต่เงินในกระเป๋า แล้วแต่สิ่งที่ท่านต้องการ ไม่มีใครไปบังคับได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านจะเห็นว่าทางเข้ามันกว้างมาก ไม่ว่าจะเป็น คนระดับล่าง คนระดับกลางล่าง คนระดับกลางล่าง คนระดับกลาง คนระดับกลางบน หรือแม้แต่คนที่มีรายได้ระดับบน ก็สามารถจะเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจอินดีมได้เหมือนเหมือนกันครับ อยู่ที่ตอนนี้ท่านจะไปในทิศทางไหน ไหวตรงไหนนะพี่มานิตบอกไหวตรงไหนถามใจเธอดูนะ โบนัสล่ะครับ โบนัสในธุรกิจอินดีมครับ มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ เรียนตรงๆเลยครับว่า 5 ข้อนะฮะ 5 ข้อจะรวยจะจนได้ 5 ข้อหมดเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละตำแหน่งครับอ้าวเราเริ่มต้นน้อยเนาะเราก็มีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์เริ่มต้น เราเริ่มต้นเยอะเราก็เปอร์เซ็นต์สูงหน่อย เราเริ่มต้นสูงสุดเลย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดเลยนะครับ โบนัส 5 ข้อครับ ข้อที่ 1กำไรจากการขายไงครับพี่ๆน้องๆฮะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ากำไรการขายอยู่ที่ข้างกล่องเนี่ย 30-40% ตัวเองสามารถที่จะเอาสินค้าอินดีมเนี่ยไปประกาศขายทาง TikTok ทาง Shopee ทาง Lazada ได้หมดเลย ห้ามทำลายราคากันก็พอ แล้วเราก็จะมีกำไรการขายกัน 30-40%